กลับสวัสดีคนดูกันด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับฮีหมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ก็ยังอยู่กันที่เว็บ VR 898นะครับผม วันนี้ฮีหมาจะมาเล่นที่คาสิโนนะครับ เราเข้าไปกันเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ฮีหมาด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนะครับผม สำหรับคาสิโนนะครับมีอยู่ด้วยกัน 5 เซิร์ฟเวอร์นะครับผมค่ายหลักๆก็จะเป็นค่าย Pretty Gaming Sexy Gaming SA Gaming นะครับผม ส่วนอีก 2 ค่ายก็จะเป็นค่าย AG กับ Dream Gaming นะครับผม เราเข้าไปที่ Sexy Gaming กันเลยครับ วันนี้อยากจะบวกสัก 300-400 นะครับผม เข้ามา Sexy Gaming นะครับก็มีทั้งบาคาร่านะครับเสือมังกรไฮโลรูเล็ตนะครับผม แต่วันนี้จะมาเล่นบาคาร่านะครับ เดี๋ยวฮิมาขอเลือกสกอร์สักครู่นะครับหาโต๊ะสวยๆนะครับ ใส่ที่โต๊ะเบอร์ 8 เลยครับ สำหรับห้องนี้แทงขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทนะครับผมเราสามารถเปลี่ยนภาษาไทยตรงนี้นะครับ มาดูกันครับ ว่าหิมะจะบวกได้หรือเปล่านะครับวันนี้ เอาครับผมมาครับไม้แรกของเฮียมานะครับ อาจจะใส่ไปที่แบงเกอร์เลยครับ200 บาท ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับผม หรือใครนะครับกำลังมองหาเว็บดีๆนะครับอยากจะเล่นเว็บเดียวกับเฮียหมาก็แอดมาเลยนะครับ @vr898 นะครับ ฝากขั้นต่ำเพียง100 บาทนะครับผม โอ้โหเปิดเบอร์ 5 มาเลยครับใบแรก โอ้โห1แต้มนะครับขอ3ขาได้ป่ะครับผม โอ้โหไม่ทันนะครับเราแค่5แต้มนะครับแพ้ไปแล้วนะครับไม้แรก ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาสู้กันต่อนะครับผม การพนันมีได้มีเสียนะครับ โอ้โหไพ่หมดขอนพอดีครับ จะได้อีกหนึ่งเปิดนะครับได้อีกหนึ่งเปิด ไพ่มันออกมาส่งไพ่ปิงปองแล้วนะครับจะใส่ไปที่แบบโอ้โหใส่ไม่ทันนะครับเดี๋ยวเราย้ายโต๊ะเลยนะครับ มาโต๊ะที่2กันแล้วกันนะ ใส่ไปที่แบงเกอร์เลย200 บาท มาดูกันนะครับ เปิดมาแล้วครับผมโอ้โหเปิดเบอร์1นะครับ โอ้เจอป๊อก8อีกแล้วครับไม้ที่2เสียอีกแล้วนะครับตอนนี้เสียไป2ไม้ติดแล้วนะครับ โอ้โหคิดว่าไพ่มันจะเป็น2ตัด1นะครับ มันไม่เป็นอย่างที่คิดเลยครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ ใส่ไปที่ banker เหมือนเดิม Player มันออกมา3ลูกแล้วนะครับ จากเขาไพ่ที่ผ่านมานะครับพอออก3ลูกแล้วมันจะตัดเป็นที่แดงนะครับมาดูกันนะครับผม กงมาคนละใบแล้ว7แต้มนะครับ banker 7แต้ม player ไม่มีแต้มนะครับตอนนี้ใบนี้เราบวกนะครับผมออกมาที่ banker ชนะที่7แต้มนะครับ เห็นไหมครับดูจากเขาไพ่นะครับเขาไพ่ที่ผ่านมานะครับมันออกน้ำเงินที่3ลูกนะครับแล้วตัด1นะครับตัดไปที่แดงนะครับ เดี๋ยวเราเล่นตามเขาไพ่ไปเลยนะครับ เราขอใส่ไปที่ player นะครับ อีก200บาท มาดูครับ ว่าเขาไพ่มันจะออกมาทรงเดิมหรือเปล่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮียหมาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียหมานะครับผม ของเรากงครับไม้แรก โอ้โหเปิดเบอร์4 4แต้มนะครับขอจิ้มไปก่อนครับ โอ้โห เสียอีกแล้วนะครับไม้นี้ เราแค่4แต้มเองนะครับสกอร์ไพ่มันหลอกเรานะครับตอนนี้ ก็ไม่เป็นไรครับผม ใส่ไปที่ player ครับ ดูครับมันจะออกเป็น3ลูก2ลูกแล้วตัด1หรือเปล่านะ ตีมาว่ามันน่าจะตัดนะไม้นี้ ถ้าไม่ตัดก็หลับแหละครับผม มาดูกันครับ เบอร์5มาแล้วนะครับเบอร์5โห5แต้มครับผมของเขาไม่มีแต้มนะครับ โกงไว้ก่อนครับโกงโกงโกง ได้มาแล้วนะครับบอกแล้วนะครับว่ามันต้องตัดนะครับไม้นี้นะครับ3 2ตัด1นะครับอันนี้สูตรเฮียหมาเลยนะครับผม ดูครับ ได้กำไรมา180 บาทแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเรา ใส่ไปที่ banker ครับผม โยกครับโยก 280 บาทเลยครับไม้นี้ ถ้าบวกเลิกเลยครับไม้นี้ เบอร์8นะครับขอกงมาก่อนครับกง โอ้โหเรียกกงได้กงนะครับไม้นี้ บวกนะครับบวก เดี๋ยวดูกันครับยอดเงินตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วนะ ยอดเงินยังไม่ขึ้นนะครับได้กำไรมา448 บาทนะครับ เฮียหมาก็ขอหยุดนะครับผมก็ตั้งเป้าไว้นะครับแค่ 300-400 นะครับแต่ตอนนี้ได้มา448 บาทแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกันด้วยนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับหรือใครนะครับอยากจะมาเล่นเว็บเดียวกับเฮียหมานะครับผมแอดมาเลยครับ @vr898 นะครับใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับ สมัครขั้นต่ำเพียง100 บาทนะครับผมหรือใครอยากจะสมัครที่300นะครับรับเพิ่มอีก100 บาทนะครับ สมัครแล้วอย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากเฮียหมานะครับเดี๋ยวเฮียหมาจะดึงเข้ากลุ่มนะครับผมสมัครแล้วส่ง user มาให้เฮียหมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเฮียหมาจะทิ้งไลน์ ส่วนตัวเฮียหมาไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ค่าคอมคาสิโนจ่ายให้ 0.8 นะครับคอมกีฬา 0.3 นะครับผม สมัครกันเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาสอบถามแอดมินกันได้เลยนะครับ วันนี้เฮียหมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมีกำไรแล้วนะครับผม เฮียหมาแนะนำนะครับเล่นบวกวันละ 300-400 นะครับ บวกแล้วก็เลิกนะครับตีหัวเข้าบ้านนะครับไม่สมควรที่จะเล่นต่อนะครับเฮียหมาจะย้ำอยู่เสมอนะครับเรื่องวินัยในการเล่นนะครับผม ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เฮียหมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเฮียหมาได้ทำคลิปต่อไปนะ